โอเคค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเรื่องพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ ก็จริงๆแล้วภาษาไทยเราก็มีสุภาษิตสอนใจใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยพุทธศาสนสุภาษิตจะเป็นสุภาษิตแบบภาษาบาลี ซึ่งเราจะต้องอ่านให้ได้แล้วก็แปลความหมายของมันให้ได้ด้วยนะคะ เอามาดูหลักการอ่านนะ หลักการอ่านพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ เนื่องจากว่าภาษาบาลีอ่ะมันจะเป็นในลักษณะของสระอะลดรูปอะค่ะ สระอะลดรูปก็คือว่ามีพยัญชนะที่ออกเสียงอะ อย่างเช่นออ่างตัวเดียวก็จะอ่านเป็นออะอะ หรือจอจานตัวเดียวก็จะอ่านเป็นจะ วอแหวนตัวเดียวอ่านเป็นวะ อย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าสระลดรูปคือไม่เห็นสระอะ แต่ต้องออกเสียงอะนะคะ อันนี้จะเป็นอย่างเงี้ยทุกๆตัว แต่ทีนี้มันนอกเหนือจากสระอะลดรูปเสียงอะลดรูปแล้วนะคะ มันก็ยังจะมีตัวที่เรียกว่า นิคหิตนะคะ นิคหิตหรือวิธีการจำของครู ครูจะใช้คำว่าสระอังนะคะ ไปอยู่ข้างบนพยัญชนะตัวไหนให้ออกเสียงอัง เช่นคำนี้ ตอเต่ามีนิคหิตจะอ่านว่าตังนะคะ หรือในบางครั้งนะคะ อย่างอันเนี้ยตอเต่ามันไม่ได้มีสระเนาะ แต่ถ้าในกรณีที่มันมีสระขึ้นมา เช่นคำนี้ นะคะ เช่นคำนี้ จะเห็นคำว่า วิสุงนะคะ วิสุง คือมันมีสระอุอยู่ข้างล่างเนาะ มันมีสระอุอยู่ข้างล่าง แล้วมันก็มีนิคหิตอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นอีตัวเนี้ย อีนิคหิตตัวเนี้ยนะคะ มันจะทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแม่กงนั่นก็คืององูนะคะ คำนี้มันก็เลยจะต้องอ่านว่า สูงนะคะ วิสุง เพราะว่า สออุสุ เติมแม่กงเข้าไปก็อ่านว่าสูง ก็คือเติมงองูเข้าไปนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็คือตัวสำคัญนะคะ ตัวสำคัญก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวพินทุนะคะ พินทุจะเป็นจุดล่างนะคะ จะเป็นจุดล่างที่เจอเมื่อไหร่จับไปเป็นตัวสะกดเมื่อนั้นนะคะ อันนี้วิธีการจำเลยนะ เจอเมื่อไหร่ให้มันเป็นตัวสะกด เช่นคำนี้แหละ นะคะ คำนี้ ถ้า มันไม่มีตัวสะกดเนาะ สมมุติว่ามันไม่มีตัวสะกด เราจะอ่านว่าจิตไม่ได้ เราจะต้องอ่านว่าจิตะนะคะ แต่ถ้ามันมีพินทุมีจุดล่างปุ๊บ หนูเอามันไปสะกดคำข้างหน้าทันที คำนี้ก็จะอ่านว่า จิตนะคะ เป็นต้น พอเข้าใจไหมนะคะ ลองอ่านประโยคนี้ดู จิต เออ อ่าฮะ เก่งมาก เก่งมากค่ะ จิตตัง ทันตัง สุขาวหังนะคะ คำนี้เก่งมากที่อ่านว่าทันไม่อ่านว่าทนนะคะ ก็คือมันเป็นอะลดรูปเนาะ คำนี้ถ้าไม่ ถ้านอหนูไม่มีพินทุมันก็ต้องอ่านว่าทะใช่ไหมนะคะ แต่พอมีพินทุเป็นตัวสะกดมันจึงอ่านว่าทัน ก็คือทออะนอทันนั่นเองนะคะ เมื่อกี้ใครอ่าน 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 พาคินเหรอ เลขที่เท่าไหร่ เดี๋ยวครูบวกคะแนนให้อันนี้ก่อนอะ เลขที่เท่าไหร่ลูก เลขที่สาม เอาไปเลยสองคะแนนนะคะลูก อ่ะ นะคะ มันก็คือสุภาษิตบทนี้นะคะ จิตตังทันตังสุขาวหังนะคะ แปลว่าจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้นะคะ อันนี้ให้คะแนนไปก่อนเลย ถือว่าให้ความร่วมมือดีมากนะคะ ทีนี้พร้อมที่จะเอฟสุภาษิตต่อไปหรือยังคะ อ่ะ สุภาษิต F ก็คือเปิดกล้องแล้วบอกเลยค่ะ เปิด เอ้ย ขอโทษค่ะ เปิดไมค์แล้วบอกเลขที่นะคะ ครูได้ยินเลขที่ใครครูจะเขียนไว้ให้สุภาษิตละไม่เกินสามคนนะคะ เดี๋ยวก่อน <laughs> ถ้าพร้อมแล้วนะคะ F ค่ะ เลขที่เลขที่ สิบเก้า <laughs> มีอาเฮมด้วยอ่ะ มันมีอาเฮม <laughs> ใจเย็นๆ หายใจเข้าลึกๆนะคะ โอเค เก่งมากนะคะ บวกไปเลยสองคะแนนนะคะลูก คำนี้นะคะ อ่านถูกแล้ว ตอนแรกเกือบไม่รอดใช่ไหมคะ เพราะว่าคำมันจะเขียนติดๆกันแบบนี้แหละนะคะ ให้เราใช้วิธีการแบบนี้นะคะ ก็คือแยกคำอ่านแบบนี้ค่ะ ณ อุจจาวะจังนะคะ ปันทิตา ทัสสยันตินะคะ แยกอีตัวที่มีพินทุข้างล่างมันก็จะต้องไปคู่กับอีตัวข้างหน้าใช่ไหม ถ้าเราแยกแบบนี้เราจะอ่านง่ายขึ้นนะคะ ก็คือณอุจจาวจังปันทิตาทัสยันตินะคะ แปลว่าบัณฑิตย่อมไม่แสดงอาการขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ก็นี่ไงคำว่าปันทิตาก็คือบัณฑิตนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นวิธีการจำความหมายของมันเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ